เงินจากนางเมินขัดเขินหน้าจด หมดซ้ำเสี้ยง หน้าเมียงจืดจ่อย ก๋านขายก๋านก๊า คันว่าถดถอย นั่งตบยุงคอย คนมาก๋ายไก๋ เศรษฐกิจโลกาหม่นไหม้ มันแสนวุ่นวายตั๋วภพ เป๋นโดมิโน ต่างโอกู้ฮบ นี่ตบปอกปอกองเทิน กู้ IMF มาเสพฉุกเฉิน ใจ๊จ่ายเพลินเกินตั๋วตังสิ้น คนอย่างเฮาก็เช่าขาดวิน ย่ำเดินดินตักตัก บ่มีหยังกิ๋น นอนนิ่งออกยอก นางบอกบ่ไกลเหลียวแล เหม็นสาบแจ้ คนจ๋นเลี้ยงแล้งจากไป โอ้ หนอข้า ผิดใดเหย